มาถึงคลิปที่หกนะครับ คลิปที่หกเนี่ยจะเป็น เรื่องของการสอนการสร้างโทรทัศน์นะครับ แล้วก็แก้วไวน์นะครับ เรามาดูนะครับ การสร้างโทรทัศน์เนี่ยง่ายมากเลยนะครับ โทรทัศน์ที่จะสร้างนะครับจะเป็นจอนูนนะครับ ไม่ใช่จอแบนนะครับ อ่ะเราลองมาดูกัน ให้เราใช้เนี่ยเป็นแกนเป็น ฟอนต์นะครับ เป็นมุมมองฟอนต์ อ่ะให้ให้นักเรียนสังเกตดูนะครับ ถ้ามันเป็นสีน้ำเงินเนี่ย แปลว่ามันไม่ได้นะครับ เพราะว่ามันจะเป็นแนวนอน แต่ถ้าเป็นสีเขียวเนี่ยมันจะเป็นแนวตั้งนะครับ ให้เราใช้เป็นสีเขียวถูกต้องแล้วนะครับ ให้เราสร้าง นึกถึงความเป็นจริงนะครับ ว่าทีวีมันควรจะประมาณไหนนะครับ เสร็จแล้วให้เราคัดลอกเส้นนะครับ คัดลอกเส้นไว้นะครับ แล้วเราหมุนหมุนไปด้านหลัง หมุนไปดู อ่า แล้วก็ พุทนะครับ จะให้เราเนี่ย ทำ slope นะครับ อ่า แบบนี้ แล้วก็ให้เราเนี่ย ใช้เครื่องมือพุทนะครับ ตรงนี้ ดันมัน ดึงออกมาก่อนแล้วกันนะครับ ค่อยค่อยคัดลอกเส้น ดึงมาก่อน อ่า เสร็จแล้วให้นักเรียนนะครับ ใช้ดินสอนะครับ วาดจุดตรงนี้ อย่างนี้ อ่า เสร็จแล้ว ให้ใช้เครื่องมือพุทนะครับ ดันมันเข้าไปนะครับ จะได้แบบนี้ออกมานะครับ เสร็จแล้วให้เราคัดลอกเส้น อ่า คัดลอกเส้น แล้วก็ดันมันเข้าไป อ่า กลายเป็นทีวีแล้วนะครับ อ่า แล้วก็ให้เราเพิ่มปุ่มเข้าไปนะครับ อ่า แค่นี้นะครับ ก็จะได้เป็นโทรทัศน์แล้วนะครับ อ่า ต่อไป อีกอันนึงนะครับ ที่เราจะมาสร้างกันนะครับ เมื่อกี้โทรทัศน์ไปแล้วใช่ไหมครับ ตอนนี้เราจะสร้างแก้วไวน์กันนะครับ อ่า แก้วไวน์นะครับ ให้เราเปลี่ยนมองเป็นฟอนต์นะครับ อ่า เราจะใช้แกนสีน้ำเงินนะครับ วาดนะครับ ให้เราใช้สี่เหลี่ยมนะครับ rectangle นะครับ จุดจากด้านล่างนะครับ แล้วก็ลากมันขึ้นมา ประมาณนี้นะครับ ให้เรานึกนะครับว่าเราอยากให้แก้วไวน์เราสูงประมาณไหนนะครับ ของครูก็ตั้งเป็นประมาณนี้นะครับ อ่า เราก็จะได้สี่เหลี่ยมตามแกนนี้ออกมานะครับ เสร็จแล้วให้เราใช้ to arc point นะครับ จิ้มที่ตรงนี้นะครับ ให้เรากะเอานะครับ แล้วก็จิ้มประมาณนี้นะครับ แล้วก็ดึงออกมา อ่า เราก็จะได้แบบนี้ เสร็จแล้วให้เราใช้ลายนะครับ หรือว่าใช้เส้นตรงนะอ่ะ เอ่อ ไอตรงที่จับตรงแก้วตรงนี้นะครับ มันก็จะบางหน่อยนะครับ แล้วก็อ่า พอได้อย่างนี้แล้วนะครับ ให้เราใช้ to arc point นะครับ to arc point ตรงนี้ จิ้มที่ตรงนี้ แล้วก็ดัดให้มันเป็นครึ่งวงกลมตรงนี้ ให้มันเป็นส่วนโค้งของแก้วนะครับ จะได้แบบนี้ใช่ไหมครับ เสร็จแล้วให้เราเนี่ยใช้ยางลบลบอ่ะ ลบตรงนี้ออกด้วย อ่า พอเราได้แบบนี้แล้วเนี่ย ให้เราเนี่ยใช้วงกลม เปลี่ยนมองเป็นไอโซเมตริก ให้เราวาดวงกลมนะครับ วาดให้มันพอดีกับ กับฐานของแก้วนะครับ ประมาณนี้ เสร็จแล้วให้เราเลือกที่ คลิกขวาที่เส้นขอบนะครับ คลิกขวา เลือกเส้นขอบเสร็จแล้วคลิกขวา Entity Info นะครับ ตรงนี้เนี่ย Segment เนี่ยให้เราเลือกให้เราเลือกเป็น หนึ่งร้อย นะครับ Enter อ่ะเสร็จแล้วให้เราใช้เครื่องมือ Follow me นะครับ กดที่ เอ่อ สิ่งที่เราสร้างมานะครับ มันจะเป็นแก้วให้เรานะครับ อ่า ได้แล้ว เห็นไหม อ่า พอเราได้แก้วแล้วใช่ไหมครับ เราก็จะ ลบตรงปากแก้วตรงนี้ออกนะครับ โดยการใช้ offset นะครับ ลบปากแก้วไปแล้วนะครับ เสร็จแล้วด้านล่างเนี่ยมันจะเป็นช่องโหว่นะครับ ตรงนี้ ให้เราเนี่ยใช้ดินสอนะครับวาดปิดนะครับ อ่า มันก็จะเป็นเส้นปิด เสร็จแล้วเราก็ลบเส้นออก อ่า เราก็จะได้แก้วไวน์นะครับ เสร็จแล้วให้เราตกแต่งนะครับ โดยใช้ ตรงนี้นะครับ ถังสีนะครับ ให้เราใช้ glass นะครับ อ่า ประมาณนี้ ก็ใส่น้ำเข้าไป อ่า ได้แล้วครับ แก้วไวน์ของเรา แล้วก็วิธีการบันทึกนะครับ วิธีการเซฟนะครับ ให้เรานะครับเลือกไปที่ไฟล์ แล้ว Save As นะครับ นามสกุลจะเป็น เอส เค พี นะครับ แล้วก็เวลาเราเซฟนะครับ ครูแนะนำให้เราเซฟเป็นเวอร์ชันแปดนะครับ เพราะว่าเวลาเราไปทำ เอ่อ โปรแกรมที่เป็นเวอร์ชันอื่นเนี่ย เราจะ มันจะได้รับรองได้ทุก ทุก ทุกเวอร์ชันนะครับ อย่างเช่น เอ่อ คอมที่เราใช้เนี่ยเป็นเวอร์ชันสองพันสิบแปด ใช่ไหมครับ แต่ว่าคอมเวอร์ชันของโรงเรียนเนี่ยอาจจะเป็นเวอร์ชันสองพันสิบหก ถ้านักเรียนเซฟเป็นของเวอร์ชันสองพันสิบแปด เนี่ยมันก็จะไม่สามารถใช้งานได้นะครับ เพราะงั้นเนี่ยให้เราเนี่ยเซฟเป็นเวอร์ชันแปด มันจะได้รองรับหลายๆอันนะครับ อ่า แล้วก็เซฟ ชื่อว่าแก้วไวน์ อ่ะ มันก็เป็นนามสกุล เอส เค พี นะครับ อ่ะ เนาะ อ่ะ ในบทเรียนก็มีประมาณนี้นะครับ แล้วก็ ครูจะให้นักเรียนนะครับ สร้างเป็นแบบจำลองบ้านนะครับ ไม่ใช่บ้านสิ เป็นห้องหนึ่งห้องนะครับ ให้นักเรียน create มานะครับ ว่านักเรียนเนี่ยอยากจะสร้างห้องอะไรนะครับ ไม่ว่าจะเป็นห้องนั่งเล่น ห้องน้ำ ห้องนอน ห้องครัวนะครับ เพราะว่าครูเนี่ยสอนการสร้างโต๊ะ สร้างเก้าอี้ สร้างแก้วไวน์หมดแล้วนะครับ แล้วก็ครูจะให้นักเรียนนะครับ create มานะครับ ว่านักเรียนอยากจะทำเป็นแบบไหนนะครับ นักเรียนบางคนเนี่ยอาจจะมีไอเดียที่ดีนะครับ อย่างเช่นอาจจะใช้วงกลมเนี่ยสร้างวงกลมสี่เหลี่ยมเนี่ยสร้างเป็นอย่างอื่นก็ได้นะครับ ลองดูนะครับ อ่ะ แล้ววิธีการที่จะสร้างเป็นห้องหนึ่งห้องนะครับ ให้เราสร้างเป็นแบบนี้นะครับ อ่ะ ให้นักเรียนนะครับ สร้างสี่เหลี่ยมนะครับ แบบนี้ เสร็จแล้วก็ดึงขึ้นมา ดึงขึ้นมาแบบนี้ แล้วก็ลบออก อ่ะ จะได้ประมาณนี้ เนาะ แล้วก็สร้างเป็นห้องหนึ่งห้องขึ้นมานะครับ อันนี้จะเป็นการเก็บคะแนนด้วย ก็หวังว่าคลิปนี้นะครับ หวังว่าคลิปทั้งทั้งหมดที่ครูทำมาเนี่ยจะเป็นประโยชน์แก่นักเรียนทุกคนนะครับ ที่ไม่เข้าใจหรือว่าสนใจในการทำ Google SketchUp นะครับ ก็ถ้ามีอะไรสงสัยตรงไหนก็ inbox มาถามได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นทาง Facebook หรือว่าทาง Instagram หรือว่าทางทางทางไหนก็ได้นะครับ ทาง ไลน์ ทางอะไรอย่างนี้นะครับ เนาะ มีอะไรก็สงสัยก็ถามได้นะครับ ก็ขอจบการนำเสนอเกี่ยวกับโปรแกรม SketchUp เพียงเท่านี้นะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์ต่อใครหลายๆคนนะครับ ก็ถ้าทำผิดพลาดหรือว่าพูดติดๆขัดๆไงก็ขออภัยด้วยนะครับ ขอขอบคุณครับ สวัสดีครับ